นะ อุ้ย นี่นี่ นี่ครับอุ้ย นี่อุ้ย ดูนะทุกคน วันนี้ช่างเดชพาลงอ่างเก็บน้ำนะครับ จะพาทุกคนมากู้รอบกันช่างเดชมากับตัวเล็กนะนั่งอยู่ข้างหลังนี่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ <laughs> ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันคลิปนี้โดนไม่โดนครับ
มาโดนนี่
<laughs> โดนไหม <laughs> ไปครับไปกู้รอบกัน ดู ไอ้ตรง ก้นรอบเนี่ยมันโปอ่ะ เหมือนกับมีปลามากระแทกรอบครับ แม่แต่จะมีตัวหรือเปล่า น่าจะได้ลุ้นอยู่นะนี่ เนี่ยไอ้ตรงตะข่ายเนี่ยมันบวมมาเนี่ยเหมือนมีอาการปลากระแทกขึ้นมาครับ มีจริงหรือเปล่า อุ้ยเหมือนมีอุ้ยนี่มีกระแทกรอบนังกึกเลยครับว่าแล้ว อืม แม่น่าจะโตด้วยนะ กระแทกรอบแรงดีเกินครับ นะ อุ้ย นี่นี่ นี่ครับโอ้ยช่อนใหญ่ นี่ โอ้อุ้ยนี่ ลูกแรกก็หมานอีกแล้วครับผมโอ้โหโตด้วยนี่ ตากล้องถือเฉยๆนะโอเคไหม พูดด้วยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคไหมครับ
โอเค
อ่ะถือไว้เฉยๆนะอย่ากระดุกกระดิกนะ นี่ อ่ะ โดนแล้วครับลูกแรก มีหรือเปล่าล่ะเรา มีไหมเนี่ย อุ้ยมีครับมี มีเห็นตัวแล้ว นี่ นี่อุ้ย โอ้โหอุ้ย อุ้ยโดนปลาบูใหญ่ครับ เนี่ยโอ้ยปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง อืมเดี๋ยวนะ กลับเรือก่อน เห็นพ่อไหม
เห็น
เห็นพ่อหรือเปล่าครับ
เห็น
ชัดไหม
ชัด
อ่ะถือไว้เฉยๆนะ ลูกนี้โดนปลาบูใหญ่เลยครับ
โหพ่อ ปะบูใจใจจังเลยเพราะ
ใหญ่ไหม
ใจ
นี่ตากล้องก็อยากเห็นปลานะนี่ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ โดนปลาบูใหญ่กันหนึ่งตัว
ปะบูใหญ่ๆก็อย่าเอาหลอกดิกลัว
<laughs> ถือเฉยๆลูกถือเฉยๆก่อน อืม เรียบร้อยครับผม กดปุ่มแดง หลังจากกู้รอบกลับมาบ้านนะครับวันนี้เราจะทำเมนูแกงปลาช่อนนะแม่เนาะ
จ้า
แกงอะไรครับ
แกงเผ็ดจ้า ใบกะเพราจ้า
แกงเผ็ดปลาช่อนใบกระเพราหรือยี่หร่า
ใบกะเพราด้วยยี่หร่าด้วย
อ่ะปนกันเลยเนาะก็ก่อเตาตั้งกระทะแม่ละลายน้ำพริกแกงกับน้ำใช่ไหม
จ้า
เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันเนาะ
จ้า
อ่ะ พอละลายน้ำพริกแกงเดือดแล้วเนี่ย จากนั้นก็เอาปลาลงไปผัดครับ แล้วตัวเล็กมานั่งทำอะไรอยู่ข้างๆย่า
นั่งตีมดเนี่ย
ตีมดให้ไม่ให้ย่าเหรอ <laughs> ผัดเนื้อปลาให้สะดุ้งสะดุ้งไฟนะครับจากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป แล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้น้ำแกงเดือดปลาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวจะมาปรุงรสกันครับ แกงเผ็ดปลาช่อน เขาเรียกปลาช่อนธรรมชาติปลาช่อนนานะแม่เนาะแบบนี้เนาะ
จ้า
เราจะกินกับขนมจีนครับถือว่าเด็ดมากๆนะแกงเผ็ดกับขนมจีนนี่ อ่ะ พอน้ำเดือดปลาเริ่มสุกแล้วก็จะมาปรุงรสกันครับผมอโดนั่งนั่งกับย่าแล้ว นี่ใส่อะไรครับ
นี่พ่อเรามีของดี
ใส่ชูรสจ้า
ได้อะไรมาของดี อ่ะใส่ชูรสนะ ตามด้วย
รสดีจ้า
รสดี <laughs> ผงปรุงรสใช่ไหม
จ้า
เออหรือรสนัว <laughs> ผงนัว
ผงนัวจ้า
<laughs> แล้วก็ เหยาะเกลือหน่อยๆเนาะ
จ้า
สุดท้ายเราจะโรย
ใบกะเพราจ้า
ใบกระเพราใหญ่หรือว่าใบยี่หร่าแล้วก็มีใบกระเพราเล็กด้วยใช่ไหม
จ้า
สองกระเพราเลยครับพี่น้องนี่ น้ำปลาใส่ไหม
ใส่จ้า
น้ำปลาเดี๋ยวโรยหน้าหอมๆใช่ป่ะ
จ้า
เหยาะน้ำปลาหอมๆอ่า ชิมรสให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะทุกคนนี่ แกงเผ็ดปลาช่อนครับอ่ะไงงัดมาอีกหน่อย อ่ะหัวเนี่ยเด็ดมากๆครับทุกคน นี่ มาครับผมมาลองชิมกันครับ ทีเด็ดนะครับแกงเผ็ดกับขนมจีน เอาไม่เอาเลย แม่ตักรอแล้วนะเนี่ย
มาจ้า มากินขนมจีนแกงปลาช่อนกันจ้า
โอ้โหดูเว้ย ต้องหัวนะทีเด็ดครับอือหือ นี่ราดน้ำช้ำๆ เอาเลย <laughs> เมนูนี้แม่ชอบมากๆครับ จะใช้เป็นปลาดุกก็ได้หรือว่าปลาช่อนก็ได้นะแม่เนาะแกงนี้เนาะ
จ้า
แกงเผ็ดแบบนี้ครับอืมอ่ะ กินกับขนมจีนแม่ชอบมากๆมาทุกคน มากินด้วยกันเนาะ <laughs> ชิมไปชิมมาแม่หมดชามไปแล้ว <laughs> อ่ะมานั่งไงลูกอ่ะมานั่งกับย่า นั่งนี้ เอ๊ะเออ นี่ อืม มันจะเผ็ดเค็มแล้วก็นัวครับอร่อย แล้วก็ ในส่วนของหัวปลาช่อนเนี่ย อื้อหือดูดมันมากๆ อืมขออีกทีครับ อืม ก็เดี๋ยว ขออนุญาตใส่ให้เต็มที่นะครับผม <laughs> ใครที่ชอบ ให้เราไปหาวัตถุดิบพื้นบ้าน อ่ะมานั่งดีๆลูก ไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านนะมาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้
ลาไปก่อนจ้า
ขอ <laughs> ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย